ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยสุพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาเยี่ยมพ่อตาทองสุขเข้าคือเก่านะคะพี่น้องค่ะขวัญใจแฟนคลับนะคะพี่น้องค่ะพ่อตาทองสุขเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมื้อวานนี้เนาะค่ะ ปูสารคาม ได้เหยียบ ทะเบียนรถแอดมินเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ปูสารคามเนาะค่ะเพิ่นได้เหยียบทะเบียนรถแอดมินอยู่เด้อค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องหาเอาไปพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าปูเพิ่น ฉายาของปูสารคามเฮาถ้าเพิ่นเหยียบรถคันใด เลขสิออกเด้อค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะฝากพิจารณาซื่อๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่น้องค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง เนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะวันนี้แอดก็สิพาไป เยี่ยมไปยามถามข่าวเนาะค่ะสิมีข่าวดีจากพ่อตาบ่มื้อนี้เนาะค่ะจังได๋เฮาก็สิไป คุยหรือว่าไปเยี่ยมพ่อตาพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพื่ออะไรวะ
เออนั่นค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะ
บุตรจ๋าชีวิตวัฒนาให้ฟัง
ค่ะสาธุ
คนนั้นถามคนนี้ตอบ
ค่ะ ค่ะขึ้นฮอด
พุทธวิสนา
ค่ะขึ้นฮอดค่ะพ่อค่ะขึ้นฮอดก็มาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วก็สิมาหา ถามข่าวตัวมื้อใดสิลง YouTube มื้อใดสิจังใดเนาะค่ะก็สิมาคุยนำอีพ่อต่อกัน
เรียกมันนี่ แน่นอนก็ถูกงวด
แม่นบ่ค่ะพ่อ
82งวดเป็นละร้อยก็เสียเดียว
อืม
นอกนั้นถือวัดบนล่างบนล่างตลอด
ค่ะ จ้ะ
นะ
อืม
บอกไปก่อนก็รู้
ค่ะ
ผู้เชี่ยวไป
ค่ะ
82งวดไม่พลาด
ค่ะ
มันคืออายุกูที่สูงว่าจะพลาด <laughs> บ่พลาด
โอ้82มันว่า ห่วยพ่อบ่แม่นตัวนี้บ่มันสิเด่น82 82นะพี่น้องเด้อ
มันเป็นมันว่าวันที่17มันพฤหัสวันนี้ก็สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
ผู้ข้าก็ถือวันถือฤกษ์ถือยามคือกัน
ค่ะพ่อ
ที่เสาร์จันทร์อังคารพุธศุกร์มีวัดอิติปิโสเพราะว่า
อืม
อยู่ร่วมกันหมด
ค่ะ ออกวันครูนี่สิบ่คักอยู่บ่เนาะพ่อเนาะ
เอามันคู่ที่
ค่ะพฤหัส
มันคู่นี่
อืม
เกี่ยวกับ6กับ2อยู่นี่เนาะ
เกี่ยวกับ6กับ2
ถือแน่นอนล่ะ
ถูกแน่นอน
จะบอกเสียกันเด้ออย่ามาซื้อ62ใช่ไม่ได้
ค่ะ
อันนี้มันบอกเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะจะไปซื้อใช้วันคู่อาจจะเป็นของคนก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่วันบ่ออก62เรียกว่าออก62นี่
อืม อืม
บอกได้กัน บอกก็รู้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปถึงจ้าเมื่อเลยสัวบ่
61 ค่ะ61นี่ออกได้บ่พ่อ
เมื่อจะฟ้าถามมาสัวเลยสัว
<laughs>
จะมาบอกตัวบ่ไป
<laughs> เป็นไปได้
จะบอกเมื่อแล้วเมื่อนั้น
<laughs> ค่ะพ่อ
จะมาบอกไปตัวนั้นบ่เอาเด้บ่
<laughs> คันแม่นพยักหน้านี่เรียบร้อยแม่นบ่พ่อ
มันจะแม่น
<laughs>
มันจะมันเถือกหลักมัน
ค่ะโอ้
มีอยู่ตัวมันเป็นซั่นดอกเลยบ่เป็นแบบ
โอ้บ่เป็นจั่งซั้นติพ่อ
บ่คนละหู
โอ้ค่ะ
คนละหูเลย
ค่ะ
เดี๋ยวบอกวันคู่ออกผู้ใดซื้อวันคู่ช่วยงวดเนี่ย
ค่ะ แม่นบ่พ่อ
ช่วย
เออ
มันจะไปซื้อเด้อ
ค่ะ
มันอยู่กับเลขเขาเอง
ค่ะ
อยู่กับเลขเขา
อืม
เลขเขาแม่นที่สุด
ค่ะ
ในประเทศไทยเลขมาด้วยกันแต่บ่เอา งวดนี้
ค่ะ
กองอาลาก
กองข้างล่างกันบ่พ่อ
นอนเป็นหมู่กันนะสู
แล้วบัดนี้งวดนี้มันสิโดดข้ามรั้วไปหากันบ่พ่อ
โดด
โดด
โดดแน่นอน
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 อืม
ต้องโดดบ่โดดบ่ได้
ค่ะ
เพราะว่า ลักเลขนี่กับลักแม่มากัน
ค่ะ
เขาจะเป็นหมู่กันตลอด
ค่ะ
จังเสียก็ออกได้ลักเลข
อืม
ออกที่มันก็มี
ค่ะ
ตามสังเกตมาเนี่ยเฮ็ดไป
ค่ะ อืม
พิจารณาไปเว้ากับเลขมวลน้ำมันไปละ
ค่ะ
ว่านี่งวดนี้ เลขที่ข้ามหากัน
อืม
ข้ามแน่นอน
ค่ะ
ข้ามมาบักไม่มาด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ข้ามไปแน่นอน
อืม
น้อยตัวที่สุดเรียกว่าเนี่ย
อืม
น้อยมากที่สุดเลยในโลก
ค่ะ
ซื้อง่ายซื้อง่ายกว่าเนี่ย
สิ งวดนี้ให้ว่าพ่อตานี่สิคัดให้น้อยกว่าคุงวดเลย
วงให้พร้อม
วงให้พร้อม
ซื้อตามวง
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 อืมแต่ว่างวดนี้สิบ่เอาบักจุดๆๆแม่นบ่พ่อ
จุดมีอยู่แต่ว่าซื้อตามวง
แต่ว่าซื้อตามวง
ตัวว่าจุดหน่อย
โอ้ค่ะ
ตัวบ่วงมันเรียกบ่มักตัวบ่วง
ค่ะ
แต่ว่ามันมีสิทธิ์คือกัน
ค่ะ
เพราะว่าเลขมีสิทธิ์ได้ทุกตัวเด้
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวนี้มีสิทธิ์ทุกตัว
ค่ะ
จะไปประมาทเขาด้วยเลข
ค่ะ
เขามีสิทธิ์ทุกตัวนะ
อืม
เลขขาดตัวใดตัวหนึ่งไปมันก็ประกอบขึ้นไปบ่ได้
ค่ะ
สามารถเลข100ตัวสามารถนอกขาดออกมาแค่10ตัวได้10 ตัวผสมกันเขาเฮ็ดได้ผู้เดียวในโลกนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะพ่อ
ในประเทศนี้
อืม
ลองเฮ็ดแม่งกันเจอเก่งเฮ็ดบ่ได้หรอก นะ
อืม
เลข100ตัว0099มันเป็นเลข100ตัว
อืม
หลักมันนี่1 2 3 4 6 7 9 0เขาสามารถจับหลักได้เลย
อืม
ตัวใดสิมา
ค่ะ
ตัวใดบ่มา
ค่ะ
นะตามผู้ขาเฮ็ดไปเด้อ
ค่ะ
เพราะแต่ว่าบ่สำนักอื่นมาผู้ขาบ่แปลสำนักไปมาออกเลขออกผู้เดียว
ค่ะ ค่ะ
สังเกตมันถูกทุกงวดก็เลยกล้าพลันว่าถูกทุกงวด
ค่ะพ่อ ค่ะ
นะจำไว้
ค่ะ
งวดนี้คือกัน
ค่ะ
เฮ็ดไปก็ถูกทุกงวด
ค่ะ
เฮาพกตัวไปเขียนทุกตัว
ค่ะ
มันถือมันทุกงวดดีๆบ่
ค่ะ
เลขออก สลับหากัน
ค่ะ
ผิดจำเดียวพังเลย
ค่ะ
นั่นเป็นแสดง
ค่ะ
ผิดจำเดียวพังไปเลย
ค่ะ
ตัวนี้ว่างั้นมันศูนย์มาขาศูนย์มาขาถึงวันละ
ค่ะ
ศูนย์มาหาศูนย์นี่นะบอก0880 03อยู่บ้าว่าซั่นดอก
ค่ะ
ที่จริงมันก็มีอยู่มันข้ามมากัน
ค่ะ
เฮาซื้อบ่ถือซื้อแม่นบ่
ค่ะเฮาคือว่าเฮาบ่ได้เอามันไปข้ามไปหาตัวที่ว่าตัวไม่มาด้วยกันเนาะค่ะบ่ได้เอาบักศูนย์ไปใส่เนาะพ่อเนาะ
ซื้ออยู่ข้ามมากัน แต่ว่าบ่เอาตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
มันมาเฮ็ดเสียนะจ๊ะ
เออ เอาบ่
พังเลยว่างั้น
เออบ่เอาบักศูนย์นี่ล่ะบักศูนย์นี่ล่ะพาพังแล้วเนาะพ่อ
บักศูนย์นี่ล่ะพาพัง
ค่ะ
บักศูนย์นี่ล่ะพาพัง
ค่ะ แล้วบัดนี้ทาง FC ทางช่องนี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นว่า พ่อตานี่สุดยอดตัวใดเพิ่นว่า สุดยอดตรง ในนี่เพิ่นว่าผู้ที่เพิ่นชำนาญเรื่องเลขเรื่องหยังมาเพิ่นว่าพ่อตานี่สุดยอดเรื่องเลขไม่มาด้วยกัน
เด้
แม่นเพราะว่า
ไม่มาอีเดีย
มันบ่มาอีหลีอะ
จัง8ตัว9ตัว
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นแฟนคลับพ่อตามาหลายปีแล้วค่ะเพราะตรงที่ว่าแม่นยำที่สุดคือว่าเลขไม่มาด้วยกันบ่มาอีหลี
6 ตัวอยู่ เนาะ
แม่นนี่เพิ่นว่าสุดยอดนับถือ แบบเพิ่นว่าศรัทธาเลยอะเพิ่นเป็นแฟนคลับของแท้ดิเพราะว่าเพิ่นถ้าเพิ่นฮู้ว่าผู้ลางคนนี่
เด้
เบิ่งแล้วก็ข้าม สิไปเบิ่งแต่ตัวเลขจังซี่นะก็เลยบ่ได้เข้าใจเพราะว่าพอ
เรียกไม่มาด้วยกันสำคัญมากเลย ดังเนาะเรียกไม่มาด้วยกันเฮา
แม่น <laughs> ถูกต้องถูกต้องเพิ่นว่าต้องเบิ่งดีๆของพ่อตา
คือเฮ็ดจังได๋คือบ่มาติ
ค่ะ
แปลกเลยเนาะ
เออแม่น แล้วบัดนี้ผู้เพิ่น จับถูกเนาะพ่อเนาะคือว่าเลขหลักพ่อตามีเท่าใด
นี่แล้วก็ถือ
เออ แล้วบัดนี้เลขไม่มาด้วยกัน
ข้ามมากัน
แม่นเพิ่นไปจับใส่กันบัดนี้
ถือพร้อม
ถูกพร้อมบัดนี้
ทุกงวด
แม่นผู้เพิ่น
แล้วว่าถือทุกงวด
เบิ่งคลิปเพิ่นบ่เลื่อนผ่าน เพิ่นฟังพ่อตาเว้า ถ้าฟังเว้านี่เฮาสิได้เนื้อหาแล้วก็ใจความจากพ่อตาเด้
ไม่มาด้วยกันเงือกบ่
ค่ะ
งวดนี้ก็บ่มาด้วยกันอีก
ค่ะ
นั่นเราล่างหั่นล่ะมึง หาหกตัวพุ่นล่ะ
ค่ะ
มันอยู่ดิมันหาหกตัวบ่มานำกันเงือกบ่
ค่ะ แม่นพ่อแม่น
เอาอ้างล่างหั่นล่ะ
แม่นเพิ่นว่าคันเพิ่นว่าพ่อตาว่าบ่มานำกันนี่ บ่ต้องไปจับคู่ซะให้ยากว่าซั่นอันตัวว่าไม่มาด้วยกัน
ซื้อขามมากันกันแล้ว
ค่ะ แต่คันซื้อระหว่างเลขหลักกับเลขไม่มาด้วยกันนี่
ตัวเด่นก็เขียนให้แล้ว
ค่ะ แม่นเอาตัวเด่นไปโยงใส่กันนี่ได้
ยกใส่กันถือ
ค่ะ
ง่ายๆนี่แหละเนาะ
ค่ะ
บ่ยากจักเม็ดเนี่ย
จ้ะพ่อ
คิดว่าเฮามาสวนละวนกันสิมันเป็นจังได
ค่ะ
มันเป็นจัง ตัวเด่นก็บอกอยู่แล้วนะ
ค่ะ
สอจุดๆนี่ตัวเด่นกลางนี่เด้อไม่ว่าตัวเด่นกลางนี่กลางนี่จุดให้อยู่อันตัวเด่นกลางไม่มากันตัวเด่นจุดเลขหลักจุดให้แล้วหน้าที่ซื้อข้ามมาก็แล้วก็ถือ
ค่ะ อืม
มาที่เฮาจับคู่ก็ได้มันผู้เฮ็ดเป็น
ค่ะ อืม
งวดนี้คือกัน ง่ายสุดยอด
ค่ะ
ง่ายสุดยอด
วันนี้สิ save
สุดยอด
วันนี้สิ save ลงให้หน่อยที่สุดเนาะพ่อเนาะ
น้อยที่สุดบ่หลายคู่
แล้วก็ สำคัญก็สิวงกลมให้พร้อม
มันกว่า
จุดให้พร้อม
ที่อุเทือมันก็ขอกันทงตาเจ้าวัฒนา
ค่ะ
เนาะ
ค่ะพ่อ เออ
หลักเลขก็มี
อืม
ไม่มานี่ก็คือเก่าละ
ค่ะ
แล้วผู้ใดเห็นหลักเลขห้อง
อืม
ต้องเห็นหลักเลขไม่มาด้วยกัน
ค่ะ อืม
เบิ่งก็ฮู้หมดในประเทศไทยอ๋อเรียกตาถูกเลยเจ้ามือเห็นญาติ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> บ่กล้า
ค่ะ
บ่กล้า
เออเออ
เขาจะกล้าค้าขายเนาะ
อ่า
เรียก10ตัว
ค่ะ
เรียกมี10ตัวเด้
อ่า
คือเรียก10ตัวนี่มาจากไหนที
ค่ะ
เป็นเลขคี่กับเลขคู่
อืม
นะ
ค่ะ
เลขคี่คือ1515379เลขคู่คือ2086
ค่ะ ค่ะ
อย่างละมันเป็นอย่างละ5ตัว
ค่ะ
เลขนี้5ตัวนี่ผสมกันนี่เป็นล้านตัว
ค่ะ อืม
การตัวเดียวมันเสียงก็ได้
อืม
เลข0คูณ9เลขไปไม่เป็นร้อยตัวเลขร้อยตัวเราสามารถคัดเลขมาได้แค่10ตัว
อืม ค่ะ
10ตัวเขามาบวกลบคูณหารใช่มัน
อืม
ก็ได้แค่นั้น
ค่ะ
ง่ายปานปอกกล้วย
ค่ะ
กันเทียบเป็นนี่
อืม ค่ะพ่อ
มันก็บ่ผิดจังซี่
อืมอืม
นะ
บัดนี้ งวดนี้ท่านได้ฝันหยังไปพ่อ
โอ้ยนี่ไปพาตัวความฝันมามันก็ฝันไปตามภาษาของมันเนี่ยคนเนาะ
อืม ค่ะอันงวดว่าหันฝันว่าป่าตายคือป่าหยังมันก็80ก็มาอยู่เด้บ่แม่นว่าป่าหยังคือมันคือป่าตาฝัน
วันนี้ปลา
อ่า
จับปลาได้
อ่า
ปลาลูกคอกไง
เออจับป่า
จับขึ้นโคกว่าซั่น
เออคันผู้ตีเป็นเพิ่นก็สิได้80 อ่ะงวดนี้ก็เว้าสู่เพิ่นฟังในหาฝันหยังสินะเพิ่นสิเอาไปตีเอาดอกเฮาบ่ตีก็ได้เออ
โอ้ยยายฝันก็
ว่า
งวดนึงก็ฝันไว้มันออกจะได้
เออ
92หมอ 72
ที่ว่าเออนั่นแหละที่ 992
ฝันว่าขับขี่ช้าง
จับหูช้างน่ะ
กับหมูช้างสองกันไป
สองอันขับไปน่ะดึงหูช้างสองหูน่ะมันก็ถูกแล้วเด้ 92คิวแล้วเนาะ
คิวบ่ โอ้ย
งวดเมื่อกี้นี่จับ
ฝันว่าจับปลาได้
ปลาก็880มันก็ถูกแล้วกำเนาะจับ <laughs> วันนี้งวดนี้ได้ฝันหยังงวดนี้
<laughs> บัดนี้โอ้ยอย่าให้ฝันสองเที่ยวเอาสติเรียก
ว่า
อ่านผิดพลาดบ่
เอาบ่แล้วหาเพิ่นไปตีถึงนะพ่อเนาะ
เอาละ
เอาเว้าส่วนฟังสู่ฟัง
ใกล้มือนะวันที่13จะฝันให้ฟังดอก
วันที่13สิฝันนั่นบ่พ่อ
ฝันความ
ค่ะฝันพ่อ
ถึกจ้ะ
อืม ค่ะ
วันนี้โอ้ยเรียกออกง่าย
อืม
โอ้ยมันเรียกงวดนี้ง่ายเป็นเด็กช่าง
แม่นบ่พ่อ
ประวัติเลขงวดนี้มัน80งวดแล้ว
ค่ะ
บ่เคยพลาด
82งวดเนาะพ่อเนาะ
มันเป็นร้อยๆเขาสิเลยนอนๆถือมัดบนลางบนลาง้
โอ ค่ะค่ะอืม
เป็นร้อยเขาแล้วเราเฮ็ดได้
อืม
เสียที่เนาะ
อืม
เลยว่าเอาพระเอกออกไปก็น่างวดนี้เอาพระเอก
อืมอืม
สิปล่อยพระเอกไป
งวดนี้สิปล่อยพระเอกไปเลยแม่นบ่งวด
พระเอกไงเลย
พระเอกใหญ่เลยอืม
แกบ่ได้มาตรวจแล้วเด้
ค่ะอืม
แกให้ที่ลูกน้องแกออก
โอ้ให้แต่ลูกน้องออก
งวดนี้ปล่อยพระเอกไปแล้วมั้ง
อืมปล่อยพระเอกเลยเนาะพ่องวดนี้เนาะ
เพราะว่าเราว่าห้อยห้อยห้อยว่าซั่น
อืม
ปกครองมันนี่โดนแล้วเด้อ
ค่ะ
ปล่อยอยากเสียในที่ว่าซั่น
ค่ะโอ้เพิ่นว่าพระเอกใหญ่เพิ่นว่าเนาะ
ก็เลย สิปล่อยดอก
ค่ะอืม
งวดนี้ ผมบ่ถือก็ ไม่สู้หำปืนอย่ามาสัวเด้อมันเจ็บ
ค่ะ <laughs> เลขศูนย์มาอยู่เลยบ่ได้สวะคันบ่มีเลขศูนย์ได้สวะแท้ได้พ่อ
เชื่อแท้เนาะ
เด้อคันบ่เลขศูนย์มาซอยศาสตร์สวะ
งวดหันเนาะ
เออ
ที่ศูนย์อยู่ศูนย์ก็จุดสามก็จุดอยู่ได้เนาะ
ค่ะ
ถึงคนบ่ซื้อใส่ซื้อ
ค่ะ
มันทิ่มได้จังไดวะเงืดแปดเงืดใจ
อืม ค่ะ อืม
นั่นล่ะ พวกมันที่เป็น
ค่ะ
แต่ว่าแล้วเนี่ยบ่คิด
อืมแต่ว่างวดนี้คือว่าบ่ผิดพลาด
วันนี้รับรองประกัน500,000 ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
บ่ผิดสิปล่อยไป
ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ ถูกต้องเนาะพ่อเนาะ
คำว่าเลข หลักเลขต้องมาแน่นอนล่ะ
ค่ะ
หลักเลขบ่ผิด เฮ็ดจังได๋ก็บ่ผิดหลักเลขนี่
ค่ะ ค่ะ
ออกแน่นอน
ค่ะ
สังเกตว่าหลักเลขนี่คำว่าหลักเลขนี่ตัวอย่างเขา
ค่ะ ค่ะ
มีแน่นอน
ค่ะ
บนล่าง
ค่ะ
พร้อม
อืม
เพีย มันจับคู่ใส่กับข้างไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
อันมาด้วยกันเลขกี่ร้อยดอก มันจับคู่ใช่มัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเด็กก็ จังเสียมันก็ออกใช่มันเลย
อืม
มันบ่เกี่ยวกับไปมันออกใช่มันยังก็มีเด้
ค่ะ
บ่เกี่ยวซุมนี้ซุมนี้นอนตาล่างหั่นน่ะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ย
อืม
ตามมิตรไปเด้
ค่ะพ่อ
ถอยหลังไปถอยหลังไปโอ้ยจะพ่อสวยโอ้ยมึงนอนอยู่นี่อ้อ กันบอกเลยมันจะมึงสิรวยว่าตัวกัน
ค่ะ <laughs> บัดนี้ก็เลย วันที่ 13นี่ลง YouTube บ่ค่ะพี่รถคะวันที่13ตอนเช้าเนาะ
น่าเอาเลย
วันที่13ตอนเช้าก็มีข่าวดีจากพ่อตาเฮาเนาะค่ะสิลง YouTube ให้เบิ่งแต่เช้านะคะพี่น้องเด้อค่ะ
แจกกัน แจกกัน ถูกต้องแน่นอน
ค่ะ ถูกต้องแน่นอนค่ะ
ผู้ใดซื้อบ่ผิดพลาดเลยงวดเนี่ย
ค่ะ
ให้พวกเจ้าไปจำหน่ายเอาเลยแล้วจะได้พวกเจ้าเอาเป็นแสนเป็นล้านออกไปเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากันเสือก็อย่าลืมนั่นแหละ
ค่ะบ่ลืมบ่ลืมพอคันถือบ่ลืมแท้แต่ว่าบางงวดบางอย่างนี่ก็เกือบมันบักศูนย์บ่มาซอย
อย่าลืม เรียบร้อย
สวะหำแท้
แท้
ได้สวะแท้บัดนี้มันศูนย์มาซอยสาร <laughs> เลยบ่ได้สวะเนาะ
ตามไปเบิ่งสิโอ้ยมันถือของเราอีดี
ค่ะ
อยู่ที่บนทั้งล่างอีดี
กับเลขสำคัญก็คือ เลขไม่มาด้วยกันคือบ่มาอีหลีบ่ต้องลงทุนให้เสียยากเนาะ
เนาะ
อ่า
แต่
อ่า
บ่มาได้เพียบ่มาได้เพีย
งวดนี้ก็คือกันแม่นบ่พ่อ
คือกัน
จักล้านเปอร์เซ็นต์ก็พองวดนี้
500,000 ล้าน
500,000 ล้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
หลายกว่าเก่า
ค่ะ เอาวันนี้แอดก็สิขอบคุณพ่อตาหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่แบ่งปันความรู้หรือว่าบ่ว่าสิเป็นสิ่งดี ๆ จากพ่อตาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะจัง
เรียกว่าพลาด
ค่ะ
ไปถามท่านว่าเงินก็แล้วที่เพิ่นที่บอก
ค่ะ
เฮาบ่เรียกผู้ใดมาออก
ค่ะ
บ่ได้ถามกกใหม่
อันนี้
บ่ได้ถามดินฟ้าอากาศ
ค่ะ อันนี้เลข
เรียกผู้ขาของเงินได้อีหลีบ่ได้ตัว
ค่ะ
ถือทุกงวด
ค่ะ
งวดนี้ออกไปแล้วงวดหน้าเฮ็ดได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตลอดปี
ค่ะ
กินนี้หมดปีเฮาบ่หมดจักเที่ย
ค่ะ
ไปซื้อทุกงวดทุกงวด
ค่ะ
บ่เสียบ่
ถูกทุกงวดถูกทุกงวด
บ่เสียไม่สงามนี่
<laughs> สา ถูกทุกงวด เอาให้
งวดนี้บอกถืองวดหน้าบอกถืองวดหน้าบอกถืองวดหน้า กินว่าตีบ่หมดเตีย จะไปบอกคนเขาเดี๋ยวของเขาไปออก เนาะ อันนี้พวก เดี๋ยวเขารู้รู้จักว่าเลข หลักงวดเขาสอนหลักเลขเข้าไป เฮ็ดชั่วทีบ่ได้ดิ หลักเลขมันแม่นจะได้หลักเลข
ค่ะ
500 ล้านบ่500,000หลักเลข เดี๋ยวนี้หมดตึ๊บกันบ่บอก
ค่ะ
หลักเนี่ยมันจะได้ไม่รู้เดี๋ยวได้เขียนหลักเลขให้ดู ทุกงวด มาอีก มันตีเขากินอยู่นี่แหละ
ค่ะสาธุ
อีซี่จังทุกงวด ป้าไปถืออีกกินยังมันตีมันหมดเสีย
สาธุ